ที่รักครับที่รักครับเราไปเปลี่ยนบรรยากาศกันดีกว่าไหมที่รักดูปราสาทหลังนี้สิครับกำลังลดราคาเลยนะครับเนี่ยก็เอาเลยสิคะรออะไรอยู่แล้วนี่น่ะเหรอเรียกว่าพระราชวังอ่ะดูไม่เหมือนเลยสักนิดเดียวฉันรู้แล้วล่ะว่าจะตกแต่งที่นี่ใหม่ยังไงดีมันจะกลายเป็นห้องที่หรูหราหมาเห่าที่สุดแห่งปีแน่นอนที่รักครับผมก็มีไอเดียเหมือนกันนะครับมหาดเล็กเอามาเลยอะไรกันคะเนี่ยฉันไม่ชอบเลยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวมามาตามผมมาเลยไปไหนน่ะพะยะค่ะก็จะไปเอาไม้พวกนี้มาทำเป็นโครงสร้างยังไงล่ะ งั้นดูแบบหน่อยดีกว่า มานี่เร็วๆหน่อยมาแล้วพะยะค่ะฝ่าบาท โอ๊ยระวังหน่อยสิ โอ้ยหมวกนิรภัยนี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการเป๊ะเลยติดก็ตรงที่มงกุฎเนี่ยแหละ งั้นเอามงกุฎมาวางไว้ด้านบนกันแล้วกัน <laughs> มาลงมือทำกันเลย นี่คือพิมพ์เขียวนะ ได้ชาสักแก้วก็น่าจะดีเยี่ยมกว่านี้นะฉันว่าเอ้ายังอยู่ตรงนี้อีกเหรอไปทำงานได้แล้วไป นี่มันใช่งานของมหาดเล็กด้วยเหรอเนี่ยเรามองไม่ได้เป็นช่างสักหน่อย แต่การทาสีนี้ก็สนุกสนานดีนะ โอ้ยหนักจังเฮ้ย เตียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็จะต้องปลอดภัยเอาไว้ก่อน แต่ว่าจะต้องตัดไม้นี้ให้สั้นลง เราทำไม่ได้ ไม่ เราทำไม่ได้ มา พระเจ้าค่ะพระเจ้าค่ะช่วยหน่อยเจจับเอาไว้แน่นๆนะพระเจ้าค่ะฝ่าบาทไม้ท่อนนี้จะต้องอยู่ตรงนี้ ราชินีเรียกกระหม่อมแล้วพระเจ้าค่ะฝ่าบาท โอ้ยทิ้งข้าไว้คนเดียวเนี่ยนะ ขอชาแก้วหนึ่งสิได้ปะ น้ำชาที่พระองค์โปรดปรานมาแล้วพระเจ้าค่ะฝ่าบาทขอบใจมากนะจ๊ะไปรีบกลับไปทำงานต่อได้แล้ว โอ้ยเก้าอี้ตัวนี้หนักจังเลย <coughs> ให้ผมช่วยไหมครับที่รักไม่ต้องหรอกค่ะแล้วครับงั้นก็ตามใจนะครับมา เลื่อนเก้าอี้นี้ให้ทีสิ พอ แล้วน้ำชาล่ะ ขอบใจมากนะ แล้วจะให้ฉันวางแก้วไว้ตรงไหนล่ะเนี่ยฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะพะยะค่ะ พื้นหินอ่อนกับโต๊ะพร้อมด้วยเชิงเทียนพะยะค่ะ เยี่ยมมากจ้ะเยี่ยมมาก แล้วไหนล่ะผนัง ผนังเหรอพะยะค่ะ ว้าว
Oh.
ใช้ผ้ากำมะหยี่ก็แล้วกัน เรียบร้อยทุกๆอย่างแล้วพะยะค่ะฝ่าบาทงดงามงดงาม แต่มันยังขาดภาพวาดไปนะ ภาพวาดจัดไปเลยพะยะค่ะฝ่าบาท ขอบใจมากจ้ะ ไปไปไปได้แล้ว ที่สำคัญจะต้องมีรูปคู่ด้วย <laughs> ขันน็อตตรงนี้ซะหน่อย ส่วนอันนี้ไม่ต้องใช้เหลือก็แค่จะต้องทาสีแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว โอ้ย ส่วนอันนี้ก็โยนทิ้งไปได้เลย ว้าว ฝีมือของเรานี่ก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะเนี่ย มาร์คจับเอาไว้หน่อยสิพะยะค่ะฝ่าบาท เยี่ยมเยี่ยม มาร์คพะยะค่ะพะยะค่ะเดี๋ยวจะไปไหนนะเหรอ มาแล้วพะยะค่ะมาแล้ว ข้าวฉันหมดแล้วอ่ะพะยะค่ะฝ่าบาท ไม่เห็นจะมีใครช่วยเราเลยเนี่ย เป็นยังไงบ้างหรอ ขอรับ กำลังจะติดกระโจมพะยะค่ะ อยากจะทอดพระเนตรดูสักหน่อยไหมพะยะค่ะฝ่าบาท แน่นอน อ่ะ รับไว้นะ จะรับหมอนใบไหนดีพะยะค่ะฝ่าบาท สีแดง แล้วนี่ล่ะพะยะค่ะ เอาใบที่วิบวิบวับวับนั่นแหละ
Okay.
ว้าว สวยจึ้งสะพรึงสุดๆเลยอ่ะ ขออีกสักใบสิ ได้ปะ แล้วต่อไปก็เป็นรูปที่มีมงกุฎพะยะค่ะ นั่นแหละนั่นแหละอาสมากเลย ปราสาทนี้จะขาดเถาวัลย์เป็นไปไม่ได้หรอก มาร์คช่วยจับบันไดหน่อย มันค่อนข้างจะโยกเยกนิดนึงนะ ติดเอาไว้ตรงนี้ เอ๊ะหรือว่าตรงนี้ดีกว่ากันนะ มาร์คเดี๋ยวมานะพะยะค่ะฝ่าบาท บันไดอย่าล้มลงมาเด้อ ขอบใจทำไมเม โอ้ยไม่จำเป็นต้องใช้บันไดก็ได้นี่เรา เรียกข้าพระองค์หรือพะยะค่ะฝ่าบาท ช่วยฉันลงไปทีสิ
Huh?
จะต้องให้มันมีทองคำแวววาววิวับมากกว่านี้ ใส่ซ่อมอันนี้แหละ
Mm-hmm.
เจ๋งเป้ง โอ้ยไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยว่าที่นอนมันจะหนักขนาดนี้ ปูผ้ากำมะหยี่แล้วจากนั้นก็วางหมอนอิงลงไป เอ๊ะน่าจะมีหัวเตียงซะหน่อยก็ดีนะ งั้นเอาเป็นว่าติดเลยก็แล้วกัน แล้วหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่อีกครั้งหนึ่ง ตกแต่งด้วยอัญมณีล้ำค่า
Hmm.
เห็นไหมทุกๆอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ๊ยโอ๊ยผ้าปูคลุมติดซะงั้นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนอนอ <laughs> แต่ก็ดีนะที่ยังไม่มีใครเห็นข้าในสภาพแบบนี้
Mm-hmm.
โอ้ว้าวอยากจะบอกว่าสบายไม่เบาเลยนะเนี่ยแต่ว่ามันมืดเกินไปอ่ะมาร์คเอาเชิงเทียนแม่ข้าหน่อยสิอันไหนดีเหรอพะยะค่ะฟาบาทเยี่ยมเยี่ยมแขวนเอาไว้ข้างบนให้ที
Hmm. Hey.
ซ้ายซ้ายซ้ายขวานิดขวานิด
Oh.
มาร์คมาแล้วพะยะค่ะฟาบาทเอ้ยงั้นก็ปล่อยเอาไว้อย่างนั้นแหละ เลิกเรียกมาร์คไปสักทีได้ไหม มาร์คตั้งใจทำหน่อยสิ ผ้าม่านนี้ช่วยให้ดูดีมีสไตล์ โอ้ยข้าก็อยากจะมีบ้างจัง งั้นเอาเสื้อคลุมนี้มาทำเป็นผ้าม่านดีไหมเนาะ โอ้โอ้ออกมาก็ไม่เลวนะ โอ้ สุขใจจริงๆเลยเรา ฉันมีกำไลอันโปรดกับน้ำชาสุดโปรด <laughs>
Hmm.
งั้น ดื่มชาบ้างดีกว่า มาร์คพะยะค่ะฟาบาท เอาชามาให้ข้าที มาแล้วพะยะค่ะ
Hmm. Mm-mm.
ใส่น้ำตาลเข้าไปอีกสิ อีก ยังไม่มากพอ มาส่งน้ำตาลมาให้หมดเลย โอ้โห เห็นที่จะต้องค้นๆซะหน่อยแล้ว
Mm-hmm.
อุปาสวยแล้วไง เดี๋ยวกระหม่อมจะทำความสะอาดสะอ้านให้นะพะยะค่ะ โอ้ยหนักชะมัดเลย ของมีค่าทุกๆอย่างของข้าอยู่ในนี้ทั้งหมด ดาบกับคาถาด้วย
Hmm.
งั้นเอามาวางไว้ตรงผนังก็แล้วกัน
Hmm. Ooh.
<laughs> แอบล็อกดีกว่า ฮะฉันเปล่าหลับเด้อใครกันบังอาจมาล็อกหีบสมบัติของข้า ต้องงัดกุญแจออกซะหน่อยแล้ว งั้นวางเครื่องไม้เครื่องมือเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า ที่รักครับผมขอยืมเครื่องมือหน่อยได้ไหมครับ ได้สิจ้าที่รัก แต่ว่าจะต้องซ่อมรูปก่อนนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณครับที่รัก
Hmm.
ยินดีช่วยเสมอค่ะที่รัก ว้ายตายแล้ว คุณทำพรมของฉันเลอะเทอะหมดเลย มาร์คทำความสะอาดสะอ้านด่วนจีเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ ขอยาขอ
Hmm.
มาร์ค
Oh.
Huh?
มาร์ค มาร์คมาช่วยหน่อยสิ มาทางนี้ มาร์ค โอ้ยกระหม่อมไม่ไหวแล้วก็รับงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพันน็อตให้มันหลวมๆไปโลด มาร์ค ฉันอยากจะไปดูผลงานของพระราชาซะหน่อยนะพรมแดงพร้อมแล้วพะยะค่ะฝ่าบาท อุ๊ยดูน่ารักน่าชังจังเลยเนาะแน่นอนอยู่แล้วผมก็ชอบเหมือนกันครับที่รัก ที่รักขาไปที่ห้องของฉันดีกว่าค่ะชาอร่อยไหมคะแล้วรูปล่ะสวยไหมเพคะฝ่าบาทครับสวยเหมือนคุณไม่มีผิดเลยครับที่รักแล้วทั้งสองพระองค์ก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขชั่วนิรันดร์อวสานจบปิ้งละ